ตั้มพูดตั้ม
แล้วครบแล้ว
พี่ตั้มอยู่ไหน
แล้วครบแล้ว
เอ้ยขอคนนึงมารับหน้าโรงพยาบาลหน่อย
อยู่พี่ผมอยู่รออยู่
โอเค
พี่ตั้มอยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่บนรถทำไม
อยู่ไหนนะ
ทำไม
บัตรอันเจล
แล้ว
เอากิฟให้ใครไปอ่ะ
กิฟให้คนที่อาวุธหายไง
กี่ใบขาดกี่ใบ
โดนที่ยึดอาวุธไปอ่ะ
มันเกือบ30ใบอ่ะ
ขาดกี่ใบ
ได้แต่ว่าได้แล้วไม่หรอ
28ด้วย
28อันนั้นลง
ขอระเบิดด้วยพี่ระเบิดหน่อย
บ่อฟ้า
นะช้ามากนะขอเร็วๆ
ว่าไงครับ
พี่ของหวานตอมอคนหนึ่งนะพี่ล็อกรถไม่ได้
บัตรอันเจอยู่ตรงใครรวมตรงใครอ่ะ
เทสลาผมอยู่เทสลา อยู่หลังตู้กด ATM อ่ะ
สอนอเลยไหมผมค้ามาแล้ว
รอไปกรุ๊ปใหญ่ไม่ใช่หรอ
ใครไม่ได้ทำอะไร standby รถเลยเด้อ
ครบแล้วครับไม่มีใครอยู่เลเวลแล้วพร้อมแล้วพร้อมยังไอ้ของหวานมายัง
พร้อม
ของเรามีใคร
พร้อม
มันมา
มันมามันมาเฮ้ยมันมา
มา
ฝั่งนู้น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 
มันมาข้างหลังมันมาข้างหลัง
ข้างหลัง
เล่นเลยไหมเล่นเลยไหม
อยู่ข้างหลัง
เล่นแล้วต้องเล่น
ไปยกไปช่วยเพื่อน
ข้างหลัง
ข้างหลัง
ข้างหลังฝั่งเขาอะฝั่งเขาอะ
ปกติที่เราเล่น
ฮัลโหลอย่าอย่าฮัลโหล
หาจุด อย่าฮัลโหลเกินไปอย่าฮัลโหลเกินไป
ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตกนะมันตกนะ
เร็วเลยพี่วิน
เราโดนบัมขึ้นเขาไปคนนึงอ่ะ
มาลงมาใครอยู่เขาลงมาไม่เล่นเขาไม่เล่นเขาไม่เล่นเขา
เราเซตฝั่งเลเบลเซตฝั่งเลเบลเลย
คิกเกอร์คิกเกอร์เหลือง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 ฝั่งคิกเกอร์เหลืองฝั่งคิกเกอร์เหลือง
โฟกัสกูโฟกัส
เห็นคิกเกอร์เหลืองปะ
ตรงคิกเกอร์เหลือง
เซตฝั่งเลเบลเซตฝั่งเลเบลเซตฝั่งเลเบล
เกอร์เหลืองโฟกัส
เซตเซตเซตไม่เล่นเนิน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 
เหลืองนะคิกเกอร์เหลืองนะ
กลางไฟเลยคิกเกอร์เหลืองอยู่กับเรากลางไฟ
ลองชนถังน้ำมันลองชนถังน้ำมัน
ตาเหลืองได้ตัวตาเหลืองจะพัง
น้ำมัน
สุลต่านเหลือง
สุลต่านเหลืองสุลต่านเหลืองสุลต่านเหลืองฟันโกเลย
จะพังแล้วหลุดไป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 
สบายดีไหม
แยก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 
ต้องที่เพื่อนตก
ไปเล่นที่เพื่อนตกไปรวมที่เพื่อนตก
ไปโดนที่เพื่อนตกไปโดนที่เพื่อนตก
ลง
ลงมาลงมาอย่าขึ้นเนินอย่าขึ้นเนินลงมาลงมาลงมาข้างล่าง
เล่นไปเล่นไม่เนินเล่นเนินไม่เล่นเนินไปลงไปลงไปลงไป
ลงมาลงมาไอ้ที่ตกลงมาไอ้ที่ตกลงมาเลย
คิกเกอร์เหลือง
มาลงตรงคิกเกอร์เหลืองคิกเกอร์เหลืองคิกเกอร์เหลือง
เฮ้ยโหลโซดิสตรงเนี้ยด้านหลังมีสองคนนะ
ปล่อยมาคิกเกอร์เหลืองฟัง
คิกเกอร์เหลืองให้ได้วิ่งมาคิกเกอร์เหลือง
สั่งพอคิกเกอร์เหลือง
อย่าพอ
เป็น48สีดำนะพี่วินปืนจะเป็น48สีดำแล้วก็
มีกระสุนปลาเล็ก
เอฟระวังถังระเบิดพอมีอยู่พี่พอมีอยู่
ไม่มีแบ่งกูว่า
มากรุ๊ปมากรุ๊ปมากรุ๊ปการมาเล่นรวมกันไม่เล่นเนินไม่เล่นเนิน
แยกออกมาก่อนดิ
ต่อมาอยู่ฝั่ง ลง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 
ฝั่งระวังระเบิดระวังระเบิดระวังระเบิดเอ้ยโดนระเบิดนะ
โดนระเบิดนะ
ฝั่งเขาฝั่งเขา
โซนไว้โซนไว้เล่นโซนเดียวกันไม่ต้องลึกมาก
มาวิ่งกลับมาเพื่อนวิ่งกลับมา
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนไม่ตายผมไม่ตายผมไม่ตายคาบุกิไม่ตายคาบุกิไม่ตายขึ้นเล่นไปเลยเล่นไปเลย
ชุบแล้วจนชุบแล้วจนชุบแล้วจนชุบแล้ว
ไม่ตายคาบุกิไม่ตาย
ตัวแสกกลางชุบแล้วตัวแสกกลางชุบแล้วแสกกลางชุบแล้ว
ระเบิดระเบิด
โอ้เต็มเต็มเต็ม
พอเลิกเลิกเลิกโฟกัสเขาจะมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
นี่เอามาเอาไง
มามา
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
ระวังระเบิดระวังระเบิด
ระวังระวัง
รออย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
ใจเย็นใจเย็นมายืนตรงเพื่อนล้มมายืนตรงเพื่อนล้มมายืนตรงเพื่อนล้มโหลได้มาแล้วไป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 
ตัวนี้ข้างหลังเห็นป้าตี
แกมึงเห็นคนป่ะแกมึงมีตาเห็นคนป่ะไอ้เหี้ยแกมึงมีตาเห็นคนไหม
ชุบเพื่อนได้สัตว์ตัวนี้ไอ้เหี้ยไม่ใช่แก๊งกูนี่หว่าไอ้สัตว์รีเฟกชุบเพื่อนล้มอีก
มันจะมี
บูไม่บูข้างหลังโดน
เยอะๆคุยกันเยอะๆรีเฟกคุยกันเยอะ
มึงมีเหี้ยอะไรชาติมึงมีเหี้ยอะไรกับโนมันนี่ไปสัตว์
มากลับมากลับมารีบไปใหญ่ก่อนกลับมารีบไปใหญ่ก่อนเขาไม่เขาแยกไปอ่ะ
คนมึงคนเยอะกว่าที่มึงโง่
อะไรชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วเชี่ย อะไรเอ้ยมึงดันไปดิหลน
มึงเอามาดิสัตว์
ดันหน่อยเพื่อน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 
โอ้ย
ดันไป
โอ้ยอะไร
มาตัวนี้ไหนมาจุดด้วยจุดด้วย
มึงดัน
ไปดูรีเฟกรีเฟกดันไปเอาศพเพื่อน
ข้างหลังเอาชุบเยอะข้างหลังเอาชุบเยอะ
ดันขึ้นไปข้างหน้าสวัสดี
วิ่งชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกชุบอีก
ดันขึ้นไปข้างหน้าหน่อยสวัสดี
ยิงยิงหน่อยยิงหน่อยพี่โมยิงหน่อย
ยิงหน่อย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 หลังยิงหน่อยจะระเบิด
พี่จอนหนี
บ่นเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยไอ้ผักฮะไม่อยากอ่านเหี้ยอะไรมึงบ่นเหี้ยอะไรกูถามไปดันไปข้างหน้า
ไปนี้ดูทรง
เหี้ยเนี่ย
เราไม่ชุบเพื่อนนะ
คุยอะไรพูดอยู่นั่นแหละดันไปข้างหน้าไปนะชุบดันไปข้างหน้าสวัสดี
เฮ้ยปืนล่วงปืนล่วงปืนล่วง
สุรชนตาย
โง่ไอ้
เล่นโซนเดียวกันดิ
รอศพเพื่อนหน่อย
สุดหล่อ
ดัน
สุดหล่อ
ดันขึ้นมาอีกดันขึ้นมาอีก
ดันขึ้นมาอีกดันขึ้นมาอีกดันขึ้นมาอีก
ไปไหนสุดหล่อไปไหนสุดหล่อ
รีเฟกดันขึ้นมาอีก
เรียกเพื่อนด้วยเรียกเพื่อนด้วยเรียกเพื่อนด้วยสวย
ไปกักเลยไปกัก
ไหวไหวไหวชิวชิว
ไปไหนสุลอยกระจอก
เรียกเพื่อน
ขึ้นมาขึ้นมา
ยาวปิดไม่ได้เหี้ยกระจอก
มาดิมึงกี่ล้อออกมา มึงกี่ล้อออกมา
ร้องคุยเลย
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วยรีเฟกเพื่อนด้วย
ช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิ
เป็น
คุยแล้วตายเหี้ย
โหเฮียโคตรโง่
กูชุบอยู่กันกูหน่อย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  กันกูหน่อยกันกูหน่อย
เล่นชุบไปกูระบาชุบไป
เล่นได้
ไหวกับเอ็มนายกูเปล่าไหวเอ็มนายกูเปล่าไหวเอ็มนายกูเปล่า
มึงดันไปเลย มึงดันไปเลยมันไม่ไหวแล้ว
ยังไม่ตายพี่บู
ยิงหน่อยโหลยิงหน่อย
ได้คือแล้วรีเฟกรีเฟกคือแล้วเปลี่ยนมีด
คืนแล้วน้อง
รีเพื่อนด้วย
เฮ้ยกูชุบตัวกูชุบตัวนี้กูชุบตัวนี้คนละคนคนละคน กูชุบก่อนกูชุบก่อนกูชุบก่อน กูชุบอยู่กูชุบอยู่มึงชิวจัดเลย โตเดสมึงเลยข้างอย่างเดียวเลย
อยากเจอใช่ป่ะไอ้สัตว์โนมันนี่อ่ะอยากเจอกูใช่ไหมไอ้สัตว์
มึงตัวเดียวเลยสัตว์ไอ้ควาย มึงตัวเดียวเลย มึงเอาตัวไปดิตัวไปเยี่ยเนี่ย มึงเอาตัวไปเยี่ยเนี่ย
ไม่ต้องไปฟังมันไม่ต้องไปฟังมันเล่นไปเล่นไปรีเฟกมันคือแล้วเล่นไปไม่ต้องไปฟังมัน
ไปรวมกับเพื่อน
เล็กเล็กเล็ก
ไปรวมกับเพื่อนข้างหลังอ่ะ
เราคือแล้วเว้ย
ไปรวมกับเพื่อน
เล่นรวมมาเล่นไฟอยู่
ใช้ยาก
ขึ้นมาขึ้นรถขึ้นรถมาคุยมาแล้ว
อุ้มไว้อุ้มไว้อุ้มอุ้มไว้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 ก่อนอุ้มไว้ก่อน รีรถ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 
จบนี่เดี๋ยวสอนหัดปิดตัวชุบนะไอ้เหี้ย
เข้าวอเข้าวอรีรถเข้าวอรีรถเข้าวออุ้มศพของตัวเองเข้าวออุ้มศพ
บอลหน้าดำ
เร็ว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  อะไรกันเล็กมึงดันออกมาตรงนี้ดิทางที่จะลงไปถนนดิ อันนี้
แล้วไม่บัฟแล้วพอ
ที่แปดดำจะพังละ
หอบอกจะหอบอกเลยนะไว้อย่างกระจอก
มันลงไปทางถนนแล้วมันลงไปทางถนนแล้ว
ไม่ตามมาก่อนได้ไหมขวารถไม่เจอ
เขาเขื่อนเขาเขื่อนเขาเขื่อน
หอยังหอยัง
หลังมันมีตัวหนึ่งนะ เพื่อนโดนตรงหมอเห็นปะตรงจอดรถอ่ะ
ศพหายยังศพหายยังหมดตายแล้วศพหายตายไอ้เหี้ย
ชิวจัดชิวจัดชิวจัด มึงดันเอาให้หมดเลยนะ
อุ้มศพอุ้มศพเข้าวอ
ตามมาตามมาตรงนี้หน่อยรีรถได้แล้วรีรถ
ใครยังไม่ได้อุ้มศพมึงอุ้มตรงนี้ไปเยอะเลย
มึงพวกมึงโซดิเต็มมากมั้งไอ้สัตว์
เลเวลเขียวหน้าเลเวลเขียว
ห่อเลยไหมห่อเลยพี่ห่อเลยช้าแล้วมั้งเนี่ย
ห่อเลย
พวกกูเรียกมานานเลยแล้วก็ทืบอ่ะไอ้เหี้ยยังไม่กล้า
ไม่ได้อีกแล้ว
หน้าเลเวลเขียวตัวนึงขึ้นไปบนแทงน้ำอ่ะเมาดิ
กำลังไปพี่กำลังไป
มึงมาห่อยกูดีเหรอ
ไอ้ศพเหลือนะศพเหลือนะ
ห่อไม่ได้อีกแล้ว
เฮ้ยพี่ฝั่งมันแคสบ่อยหรืออะไรเนี่ยงงจัดเลย
หอยหน่อยหอย
แต่มันไปที่ปากนี่หว่ายี่ตัวนี้
มาหอยหน่อยมาหอยหน่อย
ห่อไม่ได้วะ
ห่อแล้วครับพี่ห่อแล้วห่อแล้ว พี่ตลอมัน
ไอ้อันนั้นอยู่ไหนวะที่ว่าจะเอากระสุนปืนให้พี่
ไหน
ตลอมานะ
แม่งเลย
เสร็จแล้วออกมาได้แล้ว
ห่อเลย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 
เสร็จไปเลยห่อเสร็จไปเลย
ไม่ติดอีกแล้วอ่ะ
รับโป้หน่อย
ให้มันเด้งให้มันเด้งให้มันเด้งแซมมอนแซมมอนอยู่ไหนแซมมอน
ไอ้สกอตสกอตเขาชื่อสกอต
ไอ้สกอตอยู่ไหนสกอต
เอ้ยเดี๋ยวผมอุ้มอยู่พี่แป๊บนึง
อุ้มแล้วออกเลยนะอุ้มแล้วออกเลย
มึงเอาส่งให้เพื่อนเลย
ส่งเพื่อนเลยนะ
เออส่งเพื่อนไป
อุ้มออกไปแล้วห่อไม่ได้ครับคือที่นี่เขา
เล่นในเมืองนะ
ออกมาแล้ว
วางแล้วพี่วางแล้ว
นี่ครับแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้า
อุ้มอยู่ไหนพี่
อุ้มเคลื่อนที่ได้แต่เอาขึ้นรถไม่ได้ครับถ้าเอาขึ้นรถปุ๊บมันจะไอ้นี่เลยเด้งเลย แบบตบหลุดครับเดี๋ยวมึงค่อยทยอยเข้าในเมืองนะไว้มึงออกนอกเมืองก่อน
เฮ้ยมึงออกไปกูยิงตำรวจให้มึงออกไปออกไปกูยิงตำรวจให้ไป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 